เปียกปูนใบเตยหอมๆตกแต่งด้วยครีมกะทิที่บีบเป็นพวงมาลัย ต้นทุนวัตถุดิบไม่แพง ทำกินทำแจกหรือทำขายก็น่าสนใจ ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย นำน้ำมา 75 ml ใส่เกลือลงไปปลายช้อน เขาว่ากันว่าเกลือจะช่วยดึงสีของอัญชันได้ดีขึ้น แต่จะไม่ใส่ก็ได้ ใส่ดอกอัญชันลงไป 10 ดอก จะใช้ดอกสดหรือดอกแห้งก็ได้ ต้มจนกระทั่งเดือดและได้สีที่ต้องการ ปิดเตา ตักดอกอัญชันทิ้ง ตวงน้ำอัญชันออกมา 50 ml พักไว้ก่อน ถ้าได้น้ำอัญชันไม่ถึง 50 ml เติมน้ำสะอาดเพิ่มลงไปได้ นำใบเตยมา 30 กรัม หรือประมาณ 3-6 ใบขึ้นกับขนาดนะคะ ล้างให้สะอาดตัดเป็นท่อนใส่ลงไปในเครื่องปั่น ใส่น้ำสะอาดลงไป 140 ml แล้วปั่น ถ้าไม่มีเครื่องปั่นใช้การตำเอาก็ได้ เตยที่นำมาใช้ต้องเลือกใช้เป็นเตยหอมนะคะ ปั่นเสร็จแล้วก็นำมากรองบีบบีบคั้นเอาน้ำใบเตยออกมาให้หมดนะ ตวงน้ำใบเตยที่กรองได้มา 110 ml ถ้าได้ไม่ถึงเติมน้ำสะอาดเพิ่มลงไปได้ จากนั้นพักในส่วนนี้ไว้ก่อน นำชามผสมมา 1 ใบ ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป 100 กรัม หรือเศษ 3/4 ถ้วยตวง ตามด้วยแป้งมัน 40 กรัม หรือ 5 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 60 กรัม หรือ 5 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บ 80 กรัม หรือ 4 ช้อนโต๊ะ ใช้มือผสมผสมคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้พอเข้ากัน ตอนผสมเนี่ยให้ใช้มือบี้บี้ตัวน้ำตาลปี๊บให้เข้ากับแป้งด้วยนะคะ บี้บี้ขยำขยำไปสักพัก ใช้เวลาไม่นานจ้า เราก็จะได้แป้งที่มีลักษณะประมาณนี้ นำน้ำปูนใสมา 500 ml ค่อยๆเทลงไปในแป้งทีละนิดแล้วนวด อย่าใส่พรวดเดียวหมดนะ ใส่ใส่นวดนวดไปเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำปูนใสหมด ตอนนวดก็พยายามบี้บี้บี้ตัวน้ำตาลปี๊บให้ละลายให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ด้วยนะ ขออนุญาตตัดภาพมาหลังจากที่เติมน้ำปูนใสหมดเรียบร้อยแล้ว ใช้มือนี่แหละค่ะ คนๆกวนๆให้ทุกอย่างละลายเข้าด้วยกัน จากนั้นนำส่วนผสมที่ได้ไปกรอง ถ้ามีแป้งหรือน้ำตาลที่เป็นเม็ดๆค้างอยู่ก็บี้บี้บี้ลงไป ใส่น้ำอัญชันที่เตรียมไว้ลงไป ตามด้วยน้ำใบเตย ถ้าน้ำใบเตยใครสีค่อนข้างจืด สามารถหยดสีผสมอาหารสีเขียวแก่เพิ่มลงไปได้นะคะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้พอเข้ากัน จากนั้นนำขึ้นตั้งไฟ ช่วงแรกใช้ไฟกลางได้ค่ะ คนบ่อยๆ คนตลอดเวลาได้ยิ่งดี คนไปสักพักเมื่อส่วนผสมเริ่มจับตัวเป็นก้อนแบบนี้ ให้รีแก๊ส ใช้เป็นไฟอ่อน แล้วคนตลอดเวลาเลยนะคะ ระวังไหม้ ช่วงแรกนะเมื่อเขาเริ่มจับตัวเป็นก้อนแบบนี้เขาจะดูแบบเละๆเขละๆไม่ค่อยเนียน ให้คนต่อไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆเนียนขึ้น เมื่อส่วนผสมดูเงาเนียนแล้วก็ข้นหนืดประมาณนี้แล้วปิดเตาได้เลยค่ะ วิธีเช็คว่าใช้ได้หรือยังนะคะ ใช้พายางจิ้มลงไปในส่วนผสมของเปียกปูนแล้วยกขึ้น มันจะยืดๆแบบนี้ค่ะ กวนให้ข้นกว่านี้ได้ รอยบีบจะคมชัดขึ้น แต่ว่าก็จะบีบยากขึ้นนะคะ ตัวนี้เราไม่ได้ต้องการความคมของรอยที่ชัดมากนักนะ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราจะบีบตัวมาลัยทับอยู่แล้ว ยกขนมลงจากเตานะคะ แล้วแวะเวียนมาคนเป็นระยะระยะจนกระทั่งตัวขนมอุ่นพอที่จะบีบได้ นำหัวบีบเบอร์ที่ชอบใส่ลงไป แล้วตักขนมใส่ไปในถุงบีบนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นถุงบีบซิลิโคนนะ เพราะเนื้อขนมค่อนข้างเหนียว ถ้าใช้ถุงบีบแบบใช้แล้วทิ้ง ถุงบีบอาจจะแตกได้ บีบขนมลงภาชนะที่ต้องการได้เลย อันนี้เป็นกระทงใบตองเทียมนะคะ ใครสนใจลิงก์อยู่ในคอมเมนต์นะ อย่าใส่เนื้อขนมในถุงบีบเยอะมากค่ะ มันจะบีบยากเนี่ย ป้าเองใส่เยอะเกินไปบีบยากมือสั่นเลย หัวบีบใช้เบอร์อะไรก็ได้ที่ป้าใช้อยู่นี้เขาไม่มีเบอร์ค่ะ ซื้อมาจากร้านวัตถุดิบเบเกอรี่แถวบ้าน ถ้าไม่มีหัวบีบไม่ใช้ก็ได้นะคะ บีบลงไปแบบนี้เลยได้ เดี๋ยวจะบีบใส่ถ้วยอีกแบบหนึ่งให้ดูค่ะ อันนี้เป็นถ้วย 3 ออนซ์นะคะ มีฝาปิดติดมาด้วย เราจะไม่บีบขนมให้เต็มมากนะ เพราะว่าเราต้องเหลือพื้นที่ไว้สำหรับบีบดอกไม้แล้วก็ปิดฝาด้วย แต่ถ้าใครใช้เป็นแบบถ้วยที่เป็นฝาโดมหรือฝาเรียบปกติก็สามารถบีบเนื้อขนมให้มากกว่านี้ได้นะคะ ตัวขนมแนะนำให้บีบตอนที่ยังอุ่นๆอยู่นะ เพราะว่าถ้าเย็นสนิทแล้วมาบีบบีบยาก บีบเสร็จแล้วเดี๋ยวพักไว้ก่อนนะคะ มาทำตัวครีมกะทิกัน นำกะทิมา 250 ml เทใส่หม้อ เกลือเศษ 1/4 ช้อนชา น้ำตาลทราย 12 กรัม หรือ 1 ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเจ้า 32 กรัม หรือเศษ 1/4 ถ้วยตวง คนจนกระทั่งแป้งละลายหมด เมื่อแป้งละลายหมดแล้ว ตั้งไฟอ่อนคนไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมข้นหนืด ตัวครีมอันนี้มันจะค่อนข้างเยอะนะคะ ป้าทำเผื่อไว้ เผื่อว่าใครอยากจะบีบเยอะ ถ้าใครบีบแบบเล็กๆน้อยๆเหมือนกับป้าในคลิปนี้จริงๆแล้วทำแค่ครึ่งสูตรก็พอ เมื่อส่วนผสมข้นได้แบบนี้แล้ว ยกลงจากเตา แวะเวียนมาคนเป็นระยะๆจนกระทั่งส่วนผสมอุ่น หรือว่าจะทิ้งไว้จนเย็นสนิทก็ได้นะคะ แต่อย่าลืมแวะเวียนมาคนเป็นระยะๆนะ นำส่วนผสมที่ได้แบ่งมาผสมสีผสมอาหารตามชอบได้เลย แต่ละสีอาจจะใช้สัก 20-40 กรัมก็ได้นะคะ แล้วแต่ ผสมเสร็จแล้วตักใส่ถุงบีบ สีอื่นๆใส่ถุงบีบธรรมดาแล้วตัดปลายเป็นรูเล็กๆได้ ส่วนสีขาวถ้าใครมีหัวบีบที่เป็นแฉกๆเหมือนดาวเอามาใช้งานได้นะคะ ก็สวยดีถ้าไม่มีจริงๆ ก็ตัดปลายถุงบีบเอาก็ได้ หัวบีบตัวนี้ไม่มีเบอร์อีกแล้วค่ะ ซื้อมาเป็นเซตนะคะ เป็นงานจีนนะคะ ไม่มีเบอร์ติดไว้ขออภัยนะ บีบครีมสีขาวเป็นดอกเล็กๆ เรียงให้เป็นวงกลม นำครีมสีขาวอีกส่วนหนึ่งใส่ถุงบีบแล้วตัดปลายเป็นรูเล็กๆ บีบให้เป็นขีดๆแบบนี้ค่ะ 2 เส้น นำครีมสีอื่นที่เตรียมไว้มาบีบตกแต่งตามชอบ ส่วนปลายพวงมาลัยบีบให้เป็นเหมือนหัวใจคว่ำ ใช้สีเขียวบีบตกแต่งอีกเล็กน้อยให้เหมือนดอกไม้ ไม่เหมือนก็ให้บอกว่าเหมือนนะคะ อันนี้มันจะเป็นแบบภาพแอบสแต็กอะนะ ในกระทงเล็กบีบเหมือนกันได้เลย อันนี้ป้าใช้หัวบีบอันเดียวกันเลยนะคะ เพียงแค่ว่าตอนบีบเนี่ยออกแรงบีบให้น้อยลงเท่านั้นเอง ดอกก็จะเล็กลง ตัวเปียกปูนถ้าเกิดว่าบีบไว้เป็นนูนๆไม่เรียบไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะ บีบได้ตามปกติเลย งานแฮนด์เมดเนอะแต่ละชิ้นมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ถัดมาต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบตัวเปียกปูนใบเตย น้ำอัญชัน 3 บาท น้ำใบเตย 3 บาท น้ำปูนใส 3 บาท แป้งข้าวเจ้า 3 บาท 60 สตางค์ แป้งมัน 1 บาท 40 สตางค์ น้ำตาลทราย 1 บาท 50 สตางค์ น้ำตาลปี๊บ 4 บาท 80 สตางค์ รวม 20 บาท 30 สตางค์ต่อสูตร ต้นทุนวัตถุดิบครีมกะทิ 1 สูตร กะทิ 23 บาท แป้งข้าวเจ้า 1 บาท 15 สตางค์ เกลือ 25 สตางค์ น้ำตาลทราย 30 สตางค์ สีผสมอาหาร 2 บาท รวม 26 บาท 70 สตางค์จ้า เอาต้นทุนวัตถุดิบตัวขนมแล้วก็ครีมกะทิมารวมกัน ต้นทุนจะอยู่ที่ 47 บาท 1 สูตรจะใส่กระทงใบตองพลาสติกแบบในคลิปได้ 28 ชิ้นถึง 32 ชิ้น ขึ้นกับว่าบีบสูงบีบเตี้ยแค่ไหนนะคะ ถ้าสมมุติว่าทำได้ 28 ชิ้น ต้นทุนตัวขนมและครีมต่อชิ้นจะอยู่ที่ 1 บาท 68 สตางค์ยังไม่รวมตัวกระทงนะ ถ้ารวมตัวกระทงเข้าไปด้วยต้นทุนก็จะอยู่ที่ 3 บาท 18 สตางค์ต่อชิ้น ใครจะทำกระทงเองจากใบตองจริงๆก็ทำได้นะคะ ต้นทุนในส่วนนี้ก็จะน้อยลงอะเนาะ ถ้าใครเลือกที่จะทำขนมใส่ถ้วย 3 ออนซ์แบบในคลิป จะทำได้ประมาณ 10-12 ชิ้น ย้ำตรงนี้ก่อนนะคะ ป้าไม่ได้บีบขนมใส่เต็มถ้วยนะคะ บีบแค่เท่าที่เห็นในคลิปนั่นแหละ สมมุติว่าทำได้ 10 ชิ้น ต้นทุนตัวขนมและครีมต่อชิ้นจะอยู่ที่ 4 บาท 70 สตางค์ ถ้ารวมค่าถ้วย 3 ออนซ์เข้าไปด้วยต้นทุนจะอยู่ที่ 5 บาท 70 สตางค์ต่อถ้วย ขอย้ำเหมือนเดิมค่ะ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากัน แนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกที และในคลิปนี้คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น อะไรไม่ได้เขียนแปลว่ายังไม่ได้คิดให้ แล้วก็ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟ ค่าถุงค่ากล่องค่าจีปาถะอื่นๆ ทำแล้วเก็บได้นานไหมแนะนำให้ทำแล้วกินเลยในวันเดียวกันกับที่ทำจะดีที่สุด ถ้าอยากเก็บนานกว่านั้นนะคะ อย่างชิ้นนี้นะ ป้าใส่กล่องปิดฝาแล้วแช่ตู้เย็นช่องธรรมดามาแล้ว 2 วัน เมื่อนำออกมาชิมดูขนมไม่เสียนะคะ แต่เนื้อขนมแข็งขึ้น ไม่อร่อยเหมือนวันแรก แล้วก็ตัวครีมกะทิที่บีบไว้อะค่ะ จะเห็นว่าส่วนที่เป็นครีมสีต่างๆ จะมีการซึมมาเลอะตัวกะทิสีขาวเล็กน้อย และสุดท้ายเหมือนเดิมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า